อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ 60 Missing ตอนจบ 3 เดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์คอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่เห็นต้องรีบไปเลยนี่ลูก แม่พูดกับผมที่กำลังเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวย้ายไปอยู่เกาะยาวใหญ่เพราะตอนนี้เข้าสู่ช่วงปิดเทอมแล้วและปีการศึกษาหน้าผมจะต้องเริ่มต้นฝึกงานและผมก็เลือกที่จะฝึกงานกับโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งบนเกาะยาวน้อยซึ่งจะได้มีโอกาสไปดูงานของโรงแรมอมิสโตโซเกาะยาวใหญ่อย่างที่พ่อต้องการด้วย ผมอยากไปสำรวจพื้นที่เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะแม่ผมตอบคุณแม่แต่ยังมีเวลาเหลืออีกเกือบ2 เดือนเลยนะก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนไงครับจะได้ไม่ต้องโดนคุณวิชัยด่าผมแอบแซะคุณพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆคุณแม่ด้วยในตอนนี้ให้ลูกไปก่อนก็ดีแล้วคุณพอผมหันไปพูดกับแม่จะได้จัดการความรู้สึกตัวเองก่อนที่จะเริ่มงานผมชะงักเล็กน้อยกับสิ่งที่พ่อของผมพูดดูเหมือนว่าพ่อจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่าอะไรให้ท่านฟังเลยก็ตามพ่อให้คนจัดการเรื่องที่พักเอาไว้ให้แล้วไปถึงแล้วก็โทรไปตามเบอร์ที่พ่อส่งให้ในไลน์คุณพ่อบอกกับผมขอบคุณครับผมยิ้มรับและกำลังจะเดินไปนั่งรอคนขับรถแท็กซี่ส่วนตัวที่มีชื่อว่าเป้เพราะบริษัททัวร์ The Emerald Pearl ของครอบครัวเป้มีเส้นทางการเดินเรือไปยังเกาะยาวใหญ่และเกาะยาวน้อยอยู่ด้วยเป้จึงเป็นคนที่จะอาสาพาผมไปส่งในวันนี้ตั้งแต่หลังจากเกิดเรื่องในคืนนั้นบูมก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง2 เดือนด้วยกันจากนั้นก็ออกมาพักฟื้นที่บ้านอีก1 เดือนจนตอนนี้เจ้าตัวหายดีแล้วผมหนึ่งและป๋องถูกควบคุมตัวเนื่องจากก่อความวุ่นวายและทะเลาะวิวาทและพวกเราก็ได้รับโทษตามกฎหมายไปแล้ว หนึ่งเรื่องสำคัญที่ทำให้ผมต้องชอกช้ำเข้าไปอีกนั่นคือเมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสวนน้ำอันดามันสกายก็พบว่าผู้ที่ก่อเหตุตัวจริงนั้นไม่ใช่โจ้แต่อย่างใดแต่เป็นไอ้แบงค์เพื่อนคนสนิทของโจ้ซึ่งยอมจำนนด้วยหลักฐานจากภาพวิดีโอและสารภาพว่าตนเองนั้นตั้งใจที่จะลงมือกับหนึ่งแต่พลาดไปโดนบูมเข้าและได้พยายามสร้างหลักฐานเท็จที่มือของโจที่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรอีกด้วยทั้งหมดไม่ใช่แค่นั้นเพราะความผิดพลาดของผมยังส่งผลกระทบต่อตัวของเพื่อนๆและความฝันของเพื่อนๆโดยตรงเรื่องวง The Reminiscent Melody ของพวกเรา เพราะตั้งแต่วันนั้นพวกเราก็ไม่ได้ซ้อมและไม่ได้เล่นดนตรีกันอีกเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นที่ร้าน The Dark Rose หรือที่ไหนก็ตาม ทุกที่ได้ตัดสินใจแบนวง TRM ของเราไปอย่างไม่มีกำหนด คนที่เสียใจกับเรื่องนี้มากที่สุดแน่นอนว่าต้องเป็นบูม ที่เหมือนเจ้าตัวจะไร้หางเสือไปเลย หลังจากที่ได้รู้ข่าวว่าวงของเราแทบหมดอนาคตในวงการเพลงแล้ว โชคยังดีที่มีริบบิ้นคอยอยู่ดูแลไม่ห่าง ป๋องโดนพ่อของเขาลงโทษจากเรื่องที่เจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทะเลาะวิวาทครั้งนี้ และตัดสินใจที่จะให้ป๋องไปอยู่กับคุณแม่ที่มีธุรกิจอยู่ในเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นตลอดช่วงเวลาของการฝึกงาน 1. คนที่วางแผนการให้กับชีวิตของตัวเองอยู่เสมอ กลายเป็นคนที่ตอบตัวเองไม่ได้แล้วว่าจะทำอะไรต่อ แต่เขาเป็นคนเดียวที่เลือกฝึกงานอยู่ในจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ต่อไปส่วนทางฝั่งของแก๊ปหลังจากที่ได้ข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นกับบูม เจ้าตัวก็รีบบินกลับมาที่ภูเก็ตทันที แต่ก็กลับไปแล้วหลังจากที่ได้รู้ว่าบูมปลอดภัย โดยยังบอกพวกเราอีกว่าไม่มีแผนที่จะย้ายกลับมาในเร็วๆนี้ เจ๋งดีนะ ได้ฝึกงานบนเรือสำราญ ผมพูดกับเป้ที่ตอนนี้เราอยู่บนรถด้วยกันแล้ว และอยู่ระหว่างการเดินทางไปยังท่าเรือของบริษัท The Emerald Pearl เป้ตอบสั้นๆ ก่อนที่จะถามผมว่า ดุ๊กได้คุยกับบูมหรือยัง ผมเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบว่า ยังเลย ปล่อยไว้แบบนี้จะดีเหรอ เป้ถามต่อ ไม่รู้สิ ผมตอบ เป้ก็เห็นนี่ ว่าบูมมันไม่ได้อยากคุยกับเราเลย แต่มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ กูว่ามันทำใจได้แล้วแหละ หนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหน้าข้างๆกับป๋องพูดขึ้นมา ผมลืมบอกไปเลย วันหนึ่งและป๋องขอตามมาส่งผมที่ท่าเรือด้วยในวันนี้อย่าว่าแต่มึงเลยดุ๊ก ป๋องที่เป็นพลขับพูดขึ้น กูกับไอ้หนึ่งนะ เพิ่งเข้าไปหามันเมื่อวาน แม่งโดนขว้างกีตาร์ใส่ วิ่งหนีกันแทบไม่ทัน ยิ่งได้ยินแบบนี้ ผมก็ยิ่งรู้สึกผิดกับสิ่งที่พวกเราได้ทำลงไปจริงๆ การทำวงดนตรีเป็นความฝันสูงสุดอย่างเดียวของบูม จึงไม่แปลกเลยที่เขาจะยังรับไม่ได้กับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ3 เดือนก่อน ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นหรอกนะหนึ่งหันมาบอกผมที่กำลังนั่งทำหน้าเศร้าอยู่ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอก แต่มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ทำได้แค่ยอมรับ จากนั้นเป้ก็เป็นอีกคนที่เริ่มปลอบใจผม โดยวางมือลงบนบ่าของผม เรารู้นะว่าดุ๊กเป็นห่วงบูม แต่ดุ๊กก็ต้องเป็นห่วงความรู้สึกตัวเองด้วย เฮ้ย เราโอเค ผมมองหน้าเป้และตอบ โอเคก็เชี่ยละ หนึ่งพูดแทรกขึ้น พร้อมกับส่ายหน้าไปมา แล้วน้องหมอกอะติดต่อได้ยัง ป๋องถามผมผมตอบคำถามนี้ของป๋องโดยการส่ายหน้า ซึ่งป๋องเห็นได้จากการที่เขาเหลือบมองกระจกหลัง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครถามอะไรต่อในเรื่องนี้ จากสิ่งที่ผมได้ทำลงไป มันเข้าใจได้ทุกอย่างเลยว่าทำไมน้องหมอก ถึงได้เลือกหายไปจากชีวิตของผม เธอหายไปแบบไร้ร่องรอย แม้แต่ที่มหาลัยผมก็ไม่เจอเธอ 1 เดือนก่อนหน้านี้
ฉันยังรักเธอไม่เปลี่ยนแม้รู้ดีเธอไม่มีวันกลับมา จากนี้ ฉันไม่มีเธออีกแล้ว ไม่มีคำว่าเราอีกต่อไป ไม่ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ไม่ว่าฉันจะทำอย่างไร เธอก็คงไม่หวนกลับคืนมาและนับจากวันนี้ แม้ฉันไม่ได้ดูแลเธอตรงนี้ อยากจะขอวอนฟ้าให้ช่วยดูแลเธอแทนฉันที่ส่วนฉัน ขอแค่เพียงมีเธออยู่ในใจ ก็พอ
เพลงเศร้าเคล้าน้ำตา เพลงแห่งความคิดถึง เพลงที่เหมาะกับความรักที่ผิดหวังและพังทลาย นี่คือเพลงเศร้าของวง TRM ที่ผมฟังบ่อยมาก และมันก็ช่างเศร้าบาดใจของผมในตอนนี้เหลือเกิน วันนี้เป็นวันที่ฝนตกกระหน่ำจนมืดฟ้ามัวดิน ไม่ใช่ทุกวันในหน้าร้อนที่จะมีอะไรแบบนี้ซึ่งนั่นทำให้ความเศร้าของผมที่เวลาพอจะช่วยทุเลาไปได้บ้างแล้ว มันก็หวนกลับมาอีกครั้ง ผมไม่ได้เจอหน้าน้องหมอกอีกเลยมาเป็นเวลา2 เดือนแล้ว ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ต่างก็วิ่งโร่พาผมไปขอโทษขอโพยทางฝั่งของคุณไพบูลย์พ่อของโจ ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยความเข้าใจจริงๆ หรือเป็นการที่ผู้ใหญ่เกรงใจกัน ทั้งหมดก็เข้าใจดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความเข้าใจผิด และคนร้ายตัวจริงก็ถูกจับเข้าซังเตไปเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ว่ามาทั้งหมดนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ความจริงที่ว่า ผมคือตัวการสำคัญที่ทำลายทุกอย่างนั้นหายไปแต่อย่างใด ไม่กี่วันก่อน ผมลองไปที่โรงแรมอมิโตโซเกาะซีเร เผื่อว่าจะเจอน้องหมอก เพราะเธอทำงานอยู่ที่นั่น แต่ผมก็ได้ทราบมาจากคุณเนตรที่เป็นผู้จัดการโรงแรมว่าเธอได้ลาออกไปแล้ว แม้ว่าผมจะหน้าด้านบากหน้าไปหาเธอถึงที่บ้าน แต่เธอก็ยังไม่ยอมออกมาเจอผม และผมก็คงหน้าด้านต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ เพราะมันจะยิ่งไม่เหมาะสมเข้าไปใหญ่ มันชัดเจนว่าผมทำอะไรไม่ได้อีกแล้วในตอนนี้ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มานอนซึมกระทืออยู่แบบนี้หรอก จากนี้ก็ได้แต่หวังว่าไม่นานนักที่เธอจะใจอ่อน และยอมคุยกับผมอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเมื่อไหร่ เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร เพราะเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ผมเพิ่งสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันไป วันนี้ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลย เพราะมันเป็นวันหยุดของป้าวิไล และพ่อกับแม่ของผมก็ไปทำงานตามปกติ ดังนั้นผมจึงต้องสั่งอาหารมากินเอง เสียงฝนที่ตกกระหน่ำลงมาดังชัดเจนเมื่อผมออกมาอยู่นอกบ้าน ผมเดินออกไปหน้าประตูรั้วของบ้านเพื่อรับอาหาร โดยถือร่มไปหนึ่งคัน และไม่ได้ถอดสายหูฟังออกจากเครื่องเล่นซีดีรุ่นโบราณ เครื่องประจำตัวของผมที่พกติดตัวไปด้วย ทานให้อร่อยนะครับ ไรเดอร์ส่งอาหารพูดกับผมก่อนที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาออกไป ขอบคุณมากครับ ผมเห็นคนมาส่งของแบบนี้แล้ว ชวนให้นึกถึงวันที่ผมมารับพัสดุแล้วเจอกับน้องหมอกที่เป็นคนมาส่งของให้ในวันนั้น รอยยิ้มของเธอยังชัดเจน ราวกับว่าเธอยังยืนอยู่ตรงนี้ ผมยิ้มให้กับตัวเองกับการคิดถึงช่วงเวลาสั้นๆนั้น แต่มันก็มีความสุขมากที่ได้รู้จักกับน้องหมอก และกำลังคิดอยู่เลยว่า ผมต้องพยายามที่จะไม่ทำให้มันจบลงแบบนี้เป็นอันขาด เมื่อผมหันหลังกลับไปและกำลังจะเดินเข้าไปในบ้าน ก็ได้เห็นว่าที่กล่องรับพัสดุนั้นมีกล่องขนาดกลางใบหนึ่งวางเอาไว้อยู่ มาส่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมบ่นพึมพำพลางหยิบกล่องนั้นขึ้นมาดู และพบว่ามันไม่ได้เขียนจ่าหน้าซองถึงใครเอาไว้เลย มันเหมือนกับแค่มีใครบางคนเอากล่องนี้มาวางเอาไว้ตรงนี้เท่านั้น ผมถือวิสาสะเปิดกล่องนี้ตรงนั้นทันที เพราะเพื่อให้แน่ใจว่าด้านในไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตราย หากว่านำมันเข้าไปในบ้านผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นระเบิดหรืออะไรแบบนั้นหรอกนะ ไม่งั้นผมก็คงจะไม่กล้าเปิดมันด้วยตัวเองแบบนี้ เมื่อผมเปิดกล่องออกมาแล้ว ก็ได้พบว่าด้านในกล่องใบนี้มีแผ่นซีดีที่ผมคุ้นเคยอยู่ด้วยกันทั้งหมด4แผ่น ซึ่งมันเป็นแผ่นเพลงที่ผมเคยให้น้องหมอกไป ผมเหม่อมองแผ่นซีดีทั้งหมดที่อยู่ในกล่อง โดยที่จิตใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเราเป็นแฟนกัน และผมก็ยังคิดแบบนั้นเสมอมาจนถึงวันนี้ แต่เมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ในมือของผมตอนนี้ มันทำให้ผมรู้สึกได้ถึงคำว่า เราเลิกกันเถอะ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ภายใต้ร่มขนาดใหญ่ ที่มันใหญ่มากพอจะทำให้ตัวของผมและกล่องใบนั้นไม่เปียกเพราะโดนฝน แต่แผ่นซีดีที่อยู่ภายในกล่องนั้นก็เริ่มเปียกอยู่ดี จากน้ำตาของผมที่หยดลงไป ผมไม่ได้อยากร้องไห้ แต่ผมควบคุมมันไม่ได้น้ำตาของผมไหลพรากมานองหน้าอย่างรวดเร็ว กล่องที่ใส่แผ่นซีดี และร่มที่อยู่ในมือของผม ตกลงสู่พื้น มันเหมือนผมหมดเรี่ยวแรง เพราะจากนั้นตัวของผมก็ทรุดลงไปนั่งอยู่ที่พื้น ท่ามกลางสายฝนที่กำลังโหมกระหน่ำไม่หยุด เครื่องเล่นซีดีเป็นสิ่งสุดท้ายที่ตกลงบนพื้น เสียงเพลงวนกลับมาที่ท่อนฮุก แต่มันไม่จบท่อนนั้นเสียด้วยซ้ำ
จากนี้ ฉันไม่มีเธออีกแล้ว ไม่มีคำว่าเราอีกต่อไป ไม่ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ไม่ว่า ฉันจะทำอย่างไรเธอก็ คงไม่หวนกลับคืนมา
เพราะสายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาเปียกชุ่มเครื่องเล่นไปทั้งหมดและมันก็หยุดทำงานลงณ ปัจจุบันดุ๊กเสียงของเป้เรียกผมที่กำลังนั่งเหม่อลอยซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการเรียกครั้งที่เท่าไหร่แล้วหืมว่าไงผมขานรับและหลุดจากภวังค์ที่ตัวเองสร้างขึ้นถึงแล้วเป้ตอบโดยที่สายตาของเป้ป๋องและหนึ่งต่างหันมาจับจ้องผมกันทุกคนมองอะไรกันวะผมถามและทำหน้าประหลาดใจมึงไหวแน่นะหนึ่งถามด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเป็นกังวลเออผมยิ้มและตอบหนึ่งไหวดิ ท่าเรือแห่งนี้เป็นท่าเรือส่วนตัวของบริษัท The Emerald Pearl เมื่อเราลงมาจากรถก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นอย่างดีและพาเราไปที่เรือที่ผมจะโดยสารไปในวันนี้ผมเลือกที่จะไปอยู่ที่เกาะยาวน้อยก่อนเวลาที่ผมจะต้องฝึกงานเพราะหวังว่าการเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆอาจจะทำให้ผมพอจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้บ้างทำไมไม่มีคนอื่นเลยอ่ะผมหันไปถามเป้ก็เราจัดสปีดโบ๊ทส่วนตัวให้เลยเป้ตอบเฮ้ยแบบนั้นเรารู้สึกอึดอัดแย่เลย ผมรู้สึกเกรงใจและรู้สึกอึดอัดเพราะหากเป็นสปีดโบ๊ทส่วนตัวผมก็คงได้แต่นั่งแบบเกรงๆอยู่กับคนขับเรือที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำตัวยังไง จะอึดอัดทำไมไม่ต้องเกรงใจหรอกนาป๋องพูดมึงพูดเหมือนมึงเป็นเจ้าของเรือเลยนะหนึ่งพูดและล็อกคอป๋องเอาไว้ <laughs> ขอบใจพวกมึงมากนะที่มาส่งผมพูดกับเพื่อนๆไม่ต้องรีบขอบใจเป้ตอบและเดินขึ้นไปบนเรือเดินสิรออะไรอยู่หนึ่งที่เดินล็อกคอป๋องมาโดยแขนข้างขวาของเขาบรรจงใช้แขนซ้ายล็อกคอผมอีกคนแล้วลากขึ้นไปบนเรืออะไรเนี่ยผมถามและดึงแขนของหนึ่งออกเมื่อเราอยู่บนเรือกันแล้วพวกเราจะไปส่งให้ถึงที่เลยเป้ตอบและโยนเสื้อชูชีพให้กับทุกคนก่อนที่จะเริ่มสตาร์ทเครื่องเรือและเจ้าหน้าที่ประจำท่าเรือก็ปลดเชือกผูกเรือให้ผมยิ้มให้กับเพื่อนๆทุกคนแม้ใจจะเป็นห่วงบูมที่ยังรับกับเรื่องนี้ไม่ได้และเป็นห่วงแก๊ปที่ติดต่อไม่ได้เลยในตอนนี้แต่ผมเองก็มีชีวิตของตัวเองที่ต้องเดินต่อไปเหมือนกัน ผมเดินมายืนอยู่ที่ส่วนหน้าของเรือซึ่งสามารถรับลมได้ดีกว่าผมต้องการอยู่ในบรรยากาศที่ปลอดโปร่งมากกว่าที่จะนั่งอุดอู้อยู่ด้านในของเรือลำนี้ ในมือของผมมีเนื้อเพลงอยู่หนึ่งเพลงที่มันยังไม่ได้สมบูรณ์นักนี่คือเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเองมันเป็นเพลงแรกที่ผมได้แต่งขึ้นโดยที่มาของมันก็มาจากการเล่นเกม Truth or Dare ที่น้องหมอขอให้ผมแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงแต่วันนี้มันคงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปแล้วผมจะแต่งเพลงนี้ต่อไปอีกทำไมกันในเมื่อน้องหมอกเธอก็ไม่ได้อยู่รอฟังและเธอก็ไม่ได้ต้องการเพลงนี้อีกต่อไปแล้ว คลื่นลมสงบ ท้องฟ้าแจ่มใส เสียงที่ผมได้ยินตอนนี้มีแค่เสียงเครื่องยนต์ของเรือ เสียงของคลื่นทะเลปะทะกับเรือเบาๆ ผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงไปแบบนี้เลยหรือเปล่า แต่ผมคงต้องออกเดินทางครั้งใหม่แล้ว และต่อให้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ผมก็จะกลับมาให้ได้ทุกครั้ง แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน